ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องถึงเวลาซีรีส์ และในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่องหลักสูตรรัก 101 ตอนที่ 7 กันนะคะ และหากคุณผู้ชมทุกท่านพร้อมแล้วก็เชิญมารับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ หลังจากที่แจยอนตอกหน้ายอรึมโดยการจุ๊บปากนางเอก สถานการณ์ก็แย่ลงไปกว่าเดิม นางเอกดันคิดว่าสิ่งที่แจยอนทำนั้นเป็นการประชดยอรึม โดยความที่โกรธแจยอน เธอก็รีบกลับมาที่บ้าน ไม่อยากฟังคำแก้ตัวของแจยอน เข้าไปร้องไห้อยู่ภายในห้องคนเดียว นางเอกอุตส่าห์เลือกชุดไปเดทกับแจยอน แต่กลับโดนแจยอนทำลายความรู้สึก ฝั่งของแจยอนเมื่อกลับมาถึงคอนโดก็ได้รับข้อความจากยอรึมว่าตั้งใจทำแบบนี้เพื่อให้เธอรู้สึก แต่เธอไม่รู้สึกอะไรหรอกนะ เมื่อทั้งคู่เดินออกมาอยู่กัน2ต่อ2นางเอกก็พูดขึ้นมาว่าเราคบกันแล้วใช่ไหมถึงได้มาทำแบบนี้ แต่แจยอนกลับไม่ตอบอะไรเธอเลย นางเอกที่เห็นแจยอนไม่ตอบก็คิดว่าเขานั้นมาหลอกใช้เธอเหมือนคนอื่นๆ เมื่อนางเอกพูดเสร็จก็เดินออกไป ไม่ทันให้แจยอนได้พูดคำแก้ตัวออกมาเลยสักนิด ตัดภาพมาที่ห้องสร้างสรรค์ ขณะที่สภานักเรียนกำลังประชุมกันอยู่ว่าใครจะมาใส่ชุดมาสคอตแจกใบปลิว แต่กลับไม่มีใครอาสาออกมาเลย ด้วยความใจลอยของแจยอน ดงฮาเลยใช้โอกาสนี้ยกมือของแจยอนขึ้น โดยที่แจยอนยังไม่ทันตั้งตัว แจยอนก็ต้องจำใจมาเป็นอาสาใส่ชุดมาสคอตแจกใบปลิว ในระหว่างที่กำลังแจกใบปลิวอยู่นั้น จีวอนก็หิ้วน้ำมาฝากนางเอก และอาสาแจกใบปลิวช่วยนางเอก แถมจีวอนยังทำผลงานออกมาได้ดี มีสาวๆมาต่อแถวเขาเพียบ หลังจากแจกใบปลิวเสร็จ จีวอนกับแจยอนก็มาคุยกันอีกครั้ง จีวอนเข้ามาเตือนแจยอนว่า อย่าทำให้คนเชื่อใจนายต้องมากลายเป็นคนโง่นะ แล้วไหนที่บอกว่าจริงจัง แต่ไม่เห็นจริงจังเลยสักนิด พอพูดเสร็จจีวอนก็เดินออกไป ฝั่งนางเอกที่กำลังนั่งอยู่ในห้องศิลป์ เธอก็นั่งเหม่อ นึกถึงเรื่องที่แจยอนเคยทำให้เธอเสียใจ จีวอนที่เห็นนางเอกนั่งเหม่อ ก็ได้ชวนนางเอกไปกินชาร้อนด้วยกันที่คาเฟ่ จีวอนก็ได้เอ่ยปากชวนกดมิมและนางเอกไปดูโชว์การละครของโบแบม ตัดภาพมาที่ละครเวที ขณะที่ดงฮากำลังนั่งดูโบแบมแสดงละครอยู่ ดงฮาก็อินกับละครจัดถึงขั้นร้องไห้ แถมดงฮาสุดหล่อก็เตรียมดอกไม้มาแสดงความยินดีให้โบแบมด้วย แต่ทว่าหลังจากจบการแสดง ขณะที่ดองฮากำลังเตรียมเอาดอกไม้ไปให้โบแบม ก็เหมือนมีมีดมาปักใจดองฮา เพราะว่าเขาดันเห็นโบแบมเรียกผู้ชายในห้องแต่งตัวว่าแฟน ฝั่งของจีวอนหลังจากที่โบแบมจบการแสดง จีวอนก็ได้ชวนทั้งสามสาวมาดินเนอร์ที่บ้านตัวเองท่ามกลางแสงเทียน ฝั่งแจยอนและดงฮาก็พากันมากินเหล้าย้อมใจเพราะพากันอกหักมา ในตอนแรกดงฮาก็ดูเหมือนว่าจะอาการหนักกว่าแจยอน แต่กลับว่าแจยอนนั้นอาการหนักมากกว่าดองฮา ถึงขั้นเอาขวดเหล้ามาโทรหานางเอก และพูดว่า นี่รู้ไหมว่าทำอะไรให้ฉันทรมานที่สุด ก็คือการที่ทำให้เธอเจ็บปวดไงบันนี่ ฉันขอโทษ ด้วยความเมาแจยอนก็แต่เรียกชื่อนางเอกซ้ำๆ พร้อมกับร้องไห้ไปด้วย ฝั่งของยอรึมก็ส่งข้อความมาหาแจยอน แต่ก็ไม่มีการตอบรับ เป็นจังหวะเดียวกันกับที่แม่ของยอรึมโทรมา แต่เธอก็ดันตัดสายนั้นไป อีกฝั่งหนึ่งของนางเอก เธอก็ออกมานั่งเล่นกับจีวอนข้างนอก จีวอนก็สังเกตเห็นนางเอกกำลังนั่งหนาวเขาเลยหยิบผ้ามาผมให้นางเอก นางเอกที่เห็นจีวอนทำแบบนั้นก็ได้เอ่ยปากพูดขึ้นมาว่า ถึงพี่จะหล่อแต่อย่าไปทำอย่างนี้กับผู้หญิงคนอื่นนะ เดี๋ยวผู้หญิงคนอื่นจะเข้าใจผิดเอา จู่ๆนางเอกก็ลุกขึ้นพร้อมกับพูดว่า วันนี้ทำไมดาวสวยจัง เห็นไหมพี่ดาวสวยมากเลย จีวอนก็มองหน้านางเอกไม่ได้สนใจดาวบนฟากฟ้า พูดว่าใช่สวยมากเลย ในรุ่งเช้าของอีกวัน ขณะที่แจยอนตื่นจากการเมาก็เห็นโน้ตที่ดองฮาเขียนไว้ให้อยู่บนโต๊ะ ดองฮาก็เขียนโน้ตไว้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันก็จะอยู่ข้างนายเองนะเพื่อน ตัดฉากไปที่มหาลัย ขณะที่นางเอกกำลังเดินอยู่กับกลุ่มเพื่อน เธอก็เห็นคนกำลังทะเลาะกัน และคนนั้นก็คือแม่ของแจยอน และภรรยาของอาจารย์ผู้ชายคนนั้น ภรรยาของอาจารย์เข้ามาจิกหัวแม่ของแจยอนแล้วด่าเธอว่ามาตามตื้อสามีฉันทำไม นางเอกเห็นแบบนั้นก็ได้เข้าไปห้าม และเป็นจังหวะเดียวกันกับที่แจยอนเดินเข้ามาพอดี เมื่อแจยอนเห็นแม่ตัวเองก็ก้มหัวขอโทษภรรยาของอาจารย์ และลากตัวแม่ออกมาคุยด้วยกัน แม่ก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ที่แจยอนไปขอโทษอาจารย์อย่างนั้น แกไปขอโทษมันอย่างนั้นทำไม นั่นคือการยอมรับว่าฉันเป็นชู้นะ แจยอนเห็นแม่ไม่ค่อยมีสติและไม่ได้สำนึกในสิ่งที่ตัวเองทำ เขาก็พยายามพูดให้แม่สำนึก แต่ทว่าแม่กลับไม่สนใจและคิดว่าในสิ่งที่ตัวเองทำนั้นไม่ผิดเลยสักนิด แม่กลับคิดว่าแจยอนต่างหากที่ทำให้เธอกลายเป็นคนโง่น่าอับอาย เมื่อแจยอนได้ยินแบบนั้นก็เดินออกมาทันที แจยอนออกมานั่งตั้งสติและพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเอง อีกฝั่งหนึ่งของนางเอกที่กำลังนั่งทำงานอยู่ เธอก็นึกถึงแต่เรื่องของแจยอน ขณะที่แจยอนกำลังหัวเสียกับตู้กดน้ำ นางเอกก็เข้ามาช่วยจนกระป๋องน้ำตกลงมา นางเอกที่เห็นแจยอนเศร้าอยู่ก็ได้ชวนแจยอนไปที่ตึก 63 แจยอนก็ระบายความในใจออกมาให้นางเอกฟัง ว่าแม่เขาไม่ได้เพิ่งทำแบบนี้เป็นครั้งแรก แต่แม่เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว ถึงอย่างนั้นฉันก็ไม่ชินสักที แจยอนก็ขอโทษนางเอกเรื่องก่อนหน้านี้ที่ทำให้เธอผิดหวังอธิบายว่าไม่ใช่อย่างที่เธอคิดนะ ฉันไม่ได้เป็นอย่างนั้นสักหน่อย ขอโอกาสอีกครั้งได้ไหมเพื่อที่ฉันจะได้รั้งเธอไว้ แต่ในมุมของเธอการรู้สึกแบบนั้นก็ไม่ผิดนะ เมื่อแจยอนพูดจบนางเอกก็ไม่ได้ตอบอะไร และเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ยามของมหาลัยขึ้นมาไล่ทั้งคู่ลงไป เพราะว่าตึกนี้เป็นตึกปิดไม่ให้ใครขึ้นมา เช้าวันถัดมาขณะที่สภานักเรียนกำลังเตรียมตัวกับงานเทศกาลศิลปะ ดองฮาก็ไหว้วานให้นางเอกเอาของไปให้แจยอนที่คอนโด เมื่อนางเอกมาถึง เธอกลับเห็นยอรึมออกมารับของแทน บอกนางเอกว่าแจยอนหลับอยู่ นางเอกก็เข้าใจในสิ่งที่ตัวเองเห็น ก่อนที่เธอจะไป เธอก็บอกกับยอรึมว่าฝากบอกแจยอนด้วยว่าบันนี่เป็นคนฝากของมาให้ หลังจากที่นางเอกจากไปแล้ว ยอรึมก็กลับเข้ามาในห้อง เป็นจังหวะเดียวกันกับที่แจยอนตื่นขึ้นมาพอดี ยอรึมก็พูดว่าเพื่อนนายฝากของมาให้ เธอกลับไม่ได้พูดตามคำพูดที่นางเอกเป็นคนฝาก ยอรึมก็พยายามตื้อแจยอนอยู่อย่างนั้น แต่แจยอนกลับบอกว่า ฉันขอร้องแหละ ฉันเริ่มจะไม่ไหวกับคนอย่างเธอแล้วนะ ออกไปจากชีวิตฉันสักทีเถอะ ยอรึมก็ดูสำนึกนิดหน่อย บอกกับแจยอนว่าต่อจากนี้ก็กินข้าวให้อร่อยดูแลตัวเองดีๆนะ ก่อนจะเดินออกจากห้องไป ในเช้าวันถัดมาขณะที่จีวอนกำลังเตรียมตัวไปงานเทศกาลศิลปะ ฮเยวอนก็ขอให้พี่ชายพาไปงานเทศกาลด้วย แต่ทว่าจีวอนกลับปฏิเสธน้องสาวไป และครั้งนี้จีวอนก็เพิ่งปฏิเสธน้องสาวเป็นครั้งแรก ตัดภาพมาที่งานเทศกาลศิลปะ ขณะที่แจยอนกำลังเตรียมงานอยู่ จีวอนกับนางเอกก็เดินเข้ามา และเขาก็ทำได้เพียงส่งสายตาหานางเอก ถึงแม้อยากจะเดินเข้าไปหา แต่ก็ไม่กล้าพอที่จะเดินเข้าไป ตอนนี้เขาทำได้เพียงมองนางเอกมีความสุขกับจีวอน เมื่อยอรึมมาประกาศให้งานเริ่มเสร็จ เธอก็เดินไปหลังเวที และให้แจยอนช่วยจัดไมค์ให้หน่อย ประจวบเหมาะกับที่นางเอกมองไปทางแจยอนพอดี เมื่อนางเอกเห็นภาพตรงหน้าก็เศร้าเล็กน้อย ไม่อยากมองไปทางแจยอนแล้ว เพราะว่ามองไปทีไรเธอก็เศร้าทุกที เมื่อกิจกรรมแรกจบไปก็ถึงเวลาของกิจกรรมที่2ที่นักศึกษาจะมาเขียนการ์ดสารภาพรักคนที่ชอบไว้ที่ต้นไม้ และยอรึมจะจับทั้งสองมาเจอกัน คู่แรกผ่านไป คู่ที่สองก็ดันเป็นนางเอก ยอรึมก็ประกาศแบบติดขัดนิดหน่อย เพราะเธอคิดว่าคนที่เขียนการ์ดนี้น่าจะเป็นแจยอน นางเอกที่อยู่บนเวทีก็คาดหวังให้แจยอนเป็นคนเขียนการ์ดนี้ให้เธอ แต่เมื่อถึงเวลาถามชื่อคนเขียนการ์ดนี้ กลับยังไม่มีใครขึ้นมาบนเวทีเลยสักคน นางเอกก็ต้องยืนตื่นเต้นอยู่บนเวทีคนเดียว จู่ๆจีวอนก็ค่อยๆก้าวออกมาจากฝูงชน และขึ้นไปหานางเอกบนเวที ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการสปอยซีรีส์ในตอนนี้ และหากไม่อยากพลาดความสนุกในครั้งต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ